สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับ พระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดวัดทรายขาวปีพ.ศ. 2541นะครับ มีชื่อรุ่นว่ารุ่นฉลอง 80 ปีอาจารย์นองนะครับผม ก็สร้างขึ้นนะครับ ในวาระที่ท่านอาจารย์นองอายุครบ80 ปีนั่นเองนะครับ แล้วก็องค์นี้มีความพิเศษนะครับเพราะว่าเป็น เนื้อว่านตะกรุดทองคำนะครับผม เป็นพิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการนะครับ นี่กล่องก็จะฟิตนิดนึงนะครับผมจะหยิบพระออกก่อนนะครับแล้วก็มาดูกัน ที่ กล่องนะครับ หลวงปู่ทวดวัดทรายขาวรุ่นฉลอง 80 ปี กล่องเดิมเขานะครับ พระนี่เขาก็มีสร้างนะครับ ทั้งเขาเรียกว่า ตะกรุดทองคำตะกรุดเงินตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ แล้วก็ตะกรุดทองคำ3ดอกด้วยนะครับ <coughs> แต่ว่าถ้าเป็นพวก ตะกรุดทองคำเนี่ย3ดอกแล้วก็ตะกรุด3กษัตริย์นะครับจะสร้างน้อยมากนะครับสร้างไม่ถึง100องค์นะครับ ส่วนองค์นี้นะครับส่วนองค์นี้ หยิบผ่าให้ตรงๆก่อนนะครับ เมื่อกี้ดูกล่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่างที่บอกไปนะครับว่า เขาจะมีเขาเรียกว่า ตะกรุด3ดอกคือตะกรุด3กษัตริย์นะครับก็คือทองคำ นาคเงิน แล้วก็ตะกรุดทองคำ3ดอกแบบนั้นนะครับจะสร้างไม่ถึง100องค์นะครับ ส่วนนะครับแบบนี้นะครับผมคือตะกรุดทองคำดอกเดียว ตะกรุดทองคำดอกเดียวนะครับจะสร้าง981องค์นะครับผม ส่วนตะกรุดเงินนั้นจะสร้างนะครับ 2,541 องค์เท่าจำนวนพศนะครับ แล้วก็ในยะนะครับในการสร้างตะกรุดทองคำ981 องค์นะครับก็คือ9อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็เหมือนกับ9ต่อไปนะครับ ให้อาจารย์นองมีอายุ81 ปีในปีต่อไปนะครับผมก็เลยสร้าง981นะครับผม สำหรับตะกรุดทองคำนี้นะครับพระมีปลอมเยอะนะครับแล้วก็รุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นเนื้อว่านอีกรุ่นหนึ่งนะครับของวัดทรายขาว ที่ได้รับความนิยมเลยนะครับรุ่น80 ปีอาจารย์นองนะครับ จะมีความคล้ายคลึงกับรุ่น สร้างมณฑปปี 40 นะครับผมมีความคล้ายเฉยๆนะครับแต่เป็นคนละพิมพ์นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ว่าพิมพ์นี้นี่เขาจะใช้ พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการของปี 2497 นะครับ มาทำเป็นรุ่นนี้นะครับผม 97 พิมพ์ใหญ่เขาก็มีหลายพิมพ์นะครับ รุ่นนี้นี่ ใช้พิมพ์ใหญ่ หัวขีดนะครับผม เมื่อกี้ยังเห็นขีดอยู่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตรงหัวนี่จะมีขีดนะครับเป็นเนื้อเกินขึ้นมาเลยนะครับผม นี้เป็นพิมพ์บังคับนะครับ แต่ถ้าเป็นสร้างมณฑปหูเขาจะขีด เป็นพิมพ์ A นะครับผม อันนี้พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการหัวจะขีด ตรงนี้นะครับ นี่เป็นมาจากบล็อกนะครับผม แล้วองค์นี้นี่ผิวพรรณวันนานี่ดูง่ายมากนะครับ พระ ตาติดนะครับผม ตาจมูกปาก องค์นี้ถือว่าสวยพอสมควรเลยนะครับ ใบหูติดชัดนะครับ ทั้งสองฝั่ง เนื้อต้องดูให้จัดๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตะกรุดทองคำ องค์นี้นี่เห็นไหมครับว่าเนื้อว่านเนี่ย ปิดนะครับ เนื้อว่านเนี่ยปิดทับตะกรุดเลยนะครับผม ให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับเนื้อว่าน ปิดทับตะกรุดเลยก็คือเหมือนกับ ได้ยืนยันนะครับว่าองค์นี้นี่เป็นตะกรุดทองคำแท้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ว่าเช่าไปเป็นตะกรุดเงินแล้ว พอพระราคาขึ้นมานะครับก็เอาตะกรุดเงินออกแล้ว สอดแผ่นทองคำเข้าไปแทน มันมีคนบิ้วอยู่นะครับแต่นี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับว่าเนื้อว่านเนี่ย ทับเลยนะครับผม เนื้อว่านทับตะกรุดทองคำอยู่นะครับ พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการนะครับหลังอูมเลยนะครับองค์นี้บึกเลยนะครับผม นี่นะครับ เนื้อมันมากนะครับองค์นี้เนื้อจัดจริงนะครับผม ฝั่งนี้นี่เนื้อปิ้นเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ พระเขาเนื้อจัดนะครับผม แห้งกริ๊กเลยนะครับผม มีกล่องเดิมพร้อมด้วยนะครับ สร้างแค่981องค์เท่านั้นนะครับถือว่า เป็นพระที่อยู่ในฟอร์มสวยเลยนะครับองค์นี้ พระฟอร์มสวยเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการ เนื้อหาจัดจ้านนะครับ ปากติดจมูกติดนะครับ แล้วก็มีตะกรุดสามกษัตริย์ด้วยนะครับผมได้ลงคลิปไปเมื่อประมาณ2วันที่แล้วนะครับ 2-3 วันที่แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆเข้าไปดูกันได้นะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์องค์นั้นเป็นองค์ที่2นะครับที่ได้ลงในช่องนะครับผม วันนี้ก็จัดจ้านอีกหนึ่งองค์นะครับพิมพ์พระ ลึกด้วยนะครับองค์นี้ พิมพ์เขาลึกดีนะครับแล้วก็เนื้อจัดจ้าน เอาไปเลี่ยมทองเนี่ยสวยเลยนะครับสำหรับองค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อจัดฝา24เยอะเลยนะครับองค์นี้24นี่เนื้อสู้ไม่ได้เลยนะครับเจอองค์นี้เข้าไป เนื้อว่านเขาจัดจริงนะครับผม เลี่ยมทองหนาๆผมว่าเนื้อว่านองค์นี้ก็ สวยใช่ย่อยนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 23,500 บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เช่นนะครับผม รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ 23,500 นะครับ <coughs> แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ